วันนี้เราจะมาเล่นลูกซองควงด้วย skin เขียวมรกต แต่ผมก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า skin นี้มันมารอบสองผมมีเรียบร้อยแต่ในรอบนี้มันจะมากิจกรรมแบบไหนวะเดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับมันมาเหมือนกันเหรอวะกับตัวเดิมผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจมากๆและแน่นอนว่า skin นี้เป็น skin ที่คนโหดเขาเล่นกัน อยู่แล้ว และแน่นอนผมก็จะมาจับลูกซองควงเขียวมรกตทั้งเกมและ ชุดนี้ทุกคนคิดว่ามันเข้าหรือยังยังนะยังไม่ได้เข้าเลยแต่ผมเป็นลูก จี เอ็ม ไงก็เลยได้เล่นก่อนดูชุดกันก่อนแล้วกันนะครับชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ว้าวเขียวกับปืนเลยมาพร้อมๆกับปืนแบบนี้มันก็เท่จัดเลยนะครับ คือเอาจริงๆนะคุณดูเล่นในโหมดธรรมดาเนี่ยตึงกว่า rank ตั้งเยอะเลยเพราะว่า เล่น rank คอมแม่งเจอแต่บอททั้งนั้นนะครับและแน่นอนว่าผมก็ได้มาเล่นในโหมดธรรมดาละกันนะครับไม่รู้ว่า จี เอ็ม คิดอะไรถึงแบนคอมโอ้เซ็งเลยวัยรุ่นยูทูบเบอร์เราโอเคตอนนี้เราก็เก็บไปก่อนละกันนะครับลูกซองค่อยหาทีหลังเฮ้ย เหมือนได้ยินคนแถวนี้ อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า ว้าวใจเอ๋ตัวเองแปะไปหนึ่งที <laughs> ตายไปซะส่งไปหน้าล็อบบี้ มีคนอยู่ระยะไกลเอาสุดระยะซะงั้นแม่เมื่อกี้ผมว่าจะยิงมันตอนแรกๆอ่ะแต่ว่าผมมีแค่ปืนเอ่อระยะใกล้ มันไม่สามารถยิงได้เลยเฮ้ยใจตัวเองปั๊บ ตายไปซะไอเด็กโง่อันนี้จริงไอพวกนี้มันตึงมากๆนะบอกเลยว่าแรงแกนว้าว เราเจอลูกซองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ลูกซองเขียวเราเฮ้ยเหมือนมีคนจะวิ่งมาตรงนี้เดี๋ยวจอบก่อน ฮึบฮึบเอาวิ่งผ่านซะงั้น โอ้ยอุตส่าห์แบบว่า กำลังจอบปักปักตีหัวโยก <laughs> เป็นไงล่ะ ซองมรกตของผมบอกเลยว่าตึงเปียะตึงเปียะนะครับคือเด็ก Free Fire เดี๋ยวนี้เขาตึงมากนะครับบอกเลยว่าผมต้องใช้ฝีมือค่อนข้างเยอะเฮ้ยมีคนอยู่ใกล้ๆไปก่อนละกันอยู่ตรงไหนคะวัยรุ่นอ้าวผ่านไปตรงนี้ต้องเก็บแล้วเออโอ้โห เลือดเหลือสาม ยังไงจะเก็บทางด่วนได้หรือเปล่า มาดิกูจะเก็บทางด่วนค่าผ่านทางของกู ฮึบ ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยไอ้นี่มันใจสู้ แรงตึงนะนี่ไอเนี่ยแรงตึงนะทำไมมันแต่งตัวอย่างนี้วะหรือว่าผมโหลดทรัพยากรไม่หมดวะอ่ะน่าจะโหลดทรัพยากรไม่หมดนะไอพวกนี้มันตึงจะแจ๊ดมันใส่ผมเลยเมื่อกี้มันไม่เพิ่มเลื่อนเลยถือว่าแรงมันต้องเป็นแรงแดงหรือว่าแรงแกนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยืนยันได้เปิดตาล่าหน่อยละกันนะครับคุณดูตาล่านี้ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วสามารถรู้ฝ่ายตรงข้ามว่ามันอยู่ไหนและแน่นอนเขาไม่รู้ว่าเราจะโจมตีเขา มันเป็นอันโกงนิดนึงนะครับจ้าเอตัวเองเดี๋ยวให้มันวิ่งผ่านไปก่อน อืมมันจะหยุดตอนไหนวะเนี่ยหยุดก่อนแป๊บนึงไม่หยุดอืมไม่หยุดกูก็สวนนี่ครับน้อง เฮ้ยเก็บทางผ่านไปเฮ้ยเขาเรียกว่าเก็บทางด่วนเฮ้ยไม่ใช่ถูกแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เริ่มหลั่นแล้วเฮ้ย อ่ามายังไงเนี่ยมายังไงไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลยจะขับรถผ่านดื้อๆไม่ได้นะนายต้องมีสติ๊กเกอร์เข้าใจเป้าบางคนยังไม่ get ว่าสติ๊กเกอร์คืออะไรคือแบบสติ๊กเกอร์ทางผ่านตำรวจอะไรประมาณนี้ตายไปหนึ่งคนอีก เฮ้ยโทษทีอะพี่มันตึงเกินอ่ะน้องเฮ้ยลืมไปผมใช้เออปืนสกาค่อนข้างเยอะวันนี้ผมลืมว่าผมมาเล่นปืนลูกซองสีเขียวมรกตทั้งเกมนะครับ แต่ มัน ก็นั่นแหละครับมันระยะไกลไงผมก็ต้องได้จำเป็นต้องในยิงสกัดดาวรุ่งมันก่อนเดี๋ยวมันสวนผมผมตายเนี่ยไม่ได้นะดูเหมือนว่า แถวนี้จะเงียบเอ้าไม่ได้เงียบแล้วผมพูดผิดปั๊บ มันไปป้องกันอะไรเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บกูตายแน่สวยแล้วสวยแล้ว แป๊บแป๊บเฮ้ยอันนี้มันมี step นี่วาง ice wall เพื่อสกัดดาวรุ่งมัน เฮ้ย ปั๊บปั๊บโอ้โหไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันตึง มี step การหลบชุบแชบชุบแชบเหมือนนินจานารูโตะปั๊บเรียบร้อยตายเฮ้ยโอ้โห พวกมึงก็ไม่ให้กูพักกูผ่อนหน่อยหรอมากันทั้งหมู่บ้านเลยเหรอถามจริง ให้กูหายใจบ้างอยู่ตรงไหนอะ นั่นไงมันก็หลบกู ยิงกูแล้วก็หลบกู โอ้ my god อืมมันน่าจะอยู่ข้างหน้าแน่นอนไปเราไปเช็คดูแล้วกันนะครับ อยู่ไหนอะจ๊ะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันตกใจหรือว่ากูตกใจกันแน่วะ <laughs> ดูมันตายแล้วอ่ะนัดเดียวเองอ่ะเลือดมันหมดหรอหรือว่าผมยิงโดนหัววะแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นหัวนะเมื่อกี้น่าจะโดนหัวแต่ว่ามันขึ้นอัดตัวนะครับโดนหัวด้วยอัดตัวด้วยนะเมื่อกี้ มันถึงจะตาย เอ้าใครเนี่ย เดินมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงจะมาเก็บของหรอยัยหนูแคลรี่ <laughs> เหมือนว่าเราจะคิวไปค่อนข้างเยอะแล้วนะในแมปนี้เราก็ฟาดไปคนเดียวเลยสิบเอ็ดคิว แม่ลูกซองเขียวมรกตนี้มันใช้ดีจริงๆคือปืนลูกซองเนี่ยอันนี้จริงมันดีมากๆนะถ้าไปเล่นไฮไลท์ก็ดีเหมือนกันนะครับคุณดูผมเคยเอาไปลองเล่นแล้วมันมารอบที่สองนะรอบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวตามไอ้นั่นก่อนเหมือนมันจะไปเร็วนิดนึงนะไอ้นั่นน่ะเฮ้ยรอกูก่อนดิเดี๋ยวกูดีดไปแป๊บนึง แวบไปครับทุกคนเราจะไปด้วยกัน ไปเลยยาฮู มาเลยเว้ยเอาไม่ถึงซะงั้น อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ตรงนั้นหรือเปล่ามันรู้หรือเปล่าว่าผม เอ่อเปิดตาล่าวะทุกคนใครมีความรู้บอกด้วยมันยังเป็นแบบคำถามกับผมเฮ้ย ได้ยินเสียงซาร์ดปืนอ่าดีที่กูเข้ามาในบ้านก่อนเกือบเวอร์กูเมื่อกี้เกือบตาย ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับกูบอกกูนี่แหละใจเย็นนะครับแม่งจะเอาเขาอย่างเดียวเลยไปครับบุกเลยละกัน ความใจเย็นมันไม่ใช่วัยรุ่นแบบเรานะครับไอ้ฮิแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ในบ้านนี้หรือเปล่า แม่ไอ้นี่มันหลบดีว่ะเหมือนมันรู้ว่าผมเปิดตาล่า ประมาณนี้นะผมว่า อยู่ข้างนอกนี้หรือเปล่า อยู่ไหนจ๊ะ เอ้าแล้วมันอยู่ไหนวะอยู่อีกชั้นเหรอ ไปขึ้นข้างบนกันนะครับ ชวบชวบเอาระเบิดไปให้มันกินก่อนละกัน เราจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเอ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 า มีอีกตัวมาครับผมเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเฮ้ย มันอยู่ไหนวะ อ่ามันอยู่ข้างหลัง มึงมามึงออกมาดิ มึงออกมา มึงเก่งมึงออกมา แม่เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนแล้วกันนะครับไอ้นั่นมันไม่เห็นว่ะไอ้ที่เราเปิดตาล่าเนี่ย เอ้า มันอยู่ไหนวงก็มา ชวบ ยังไงออกมาดิหายว่ะคุณดูมันวิ่งหนีแล้วอยู่ไหนวะ เอ้า หาย ไอ้นี่มันเก่งว่ะเฮ้ยเห็นแล้ว ฮึบปั๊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 บมันรอดโอ้โห หมดกันแถมมีอีกหนึ่งคนอยู่ข้างหลังเราด้วยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยเร็ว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 วงแรงวงแรงไปครับ ฮึบ ยูฮูไปกันเลยยูฮูเอาวิ่งอยู่นั่นเหรอ รอบกูแป๊บหนึ่ง ชวบเอา โอ้ยไม่กอดข้างหลังก็โอ้โหไอ้ข้างหลังมึง เดี๋ยวมึงอย่าพึ่งได้ไหม เราคุยกันก่อนก็ได้ข้างหน้าและข้างหลังกันก่อนละกันจะเอาใครก่อนคุณดูหนึ่งสองสามมาข้าวหลามปิ้งไก่ เอามึงอะไรมึงทำอะไรเมื่อกี้มึงสโคบอะไรของมึงปั๊บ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  เรียบร้อยตายไปสองกูขอแอคหน่อยละกันนะครับตามเหมือนเจ้ากรรมนายเวรนะมึงเนี่ย <laughs> นี่ขอแอคใส่เลย มาดูกันว่าใครตึงเฮ้อเป็นไงล่ะไอ้นม โอ้เหลือสามคนนะครับตอนนี้ ผมต้องเก็บมันให้ได้เอาละครับศึกซีสตาร์เราจะพิชิตที่หนึ่งได้หรือเปล่ากับลูกซองสีเขียวมรกตของเรานะฮะเอ้ยว่าแต่ชื่อลูกซองนี่มันชื่อว่าอะไรวะ <laughs> skin ปืนซองควงเขียว เรียกแบบนี้หรือเปล่าวะหรือว่าเรียกแบบนี้ซองควง skin เขียว อืมถูกแล้วนะใช่ไหม ถูกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนี้หาคนก่อนแล้วกันนะฮะเอ้ยเราต้องเช็คหน้าเช็คหลังนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันตึงนะและแน่นอนว่า rank ธรรมดาพวกนี้มีแต่พวกที่ rank ตึงๆมาเล่นนะครับเขาเบื่อกับการดัน rank แล้ว rank เขาแบบพอใจแล้วไง เขาก็เลยมาเล่นธรรมดานะครับไอ้พวกนี้ไม่ rank แดงก็ rank Grand อย่างเดียวนะบอกเลย เฮ้ยเพราะว่าผู้เอ้ยใจเย็นอุ้ยอุ้ยแม่ โอ้ตกใจหมดเลยใครมาคานอยู่ตรงนี้โอ้โห มึงแอบซะแบบนี้เลยเอาซะเหมือนแรงเลยนะมึงเนี่ย เอาแล้วครับศึกซีสตาร์ฟ้าลิขิตทำให้เราสองคนมาเจอกันจนได้อยู่ไหนจ๊ะเอา เพิ่งพูด แม่ พูดยังไม่ทันขาดคำมึงก็ปรากฏตัวซะแล้วปั๊บปั๊บยังไงสองดอกไปหนึ่งดีเฮ้ยอึบอึบ โอ้ไม่ก็ต้องกินระเบิดกูไป อ่าเอาออกมาซะงั้นโอ้ไม่ได้กินระเบิดไอ้นี่ ผู้แฟบ ผู้แฟบโอ้โหยอุ้ยปืนอะไรวะหลายดอกเกินใจเย็นครับลูกพี่ปั๊บปั๊บนี่มาดิชิบหายสวยแล้วไอ้บอหมดสวยแล้วครับคุณดูเฮ้ยชิบหายโอ้โหเลือดเลือดอีก ตายแล้ว มันไม่ได้ที่หนึ่งอะครับคุณดูโอเคนะครับสำหรับ skin ลูกซองเขียวทั้งเกมก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับถ้างัดหัวก็ดีกว่าที่อัดตัวนะครับแต่ว่าสำหรับผมลูกซองเนี้ยเล่นไฮไลท์แล้วก็เล่น rank ได้ซิลๆนะครับถือว่าเป็นลูกซองที่ดีจัดๆนะครับคุณดูโอเคถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับวัยรุ่นสาว Free Fire กันทุกคนจื้อเบอร์จื้อเบอร์